อยู่บนรถเมล์ค่ะ
Nästa, Norrmalmstorgsgatan.
กำลังสิเอาพัสดุไปฝากกลับเมืองไทยค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวฮอดป้ายรถเมล์แล้วสาวจุ๋มจิ๋มขออนุญาตลงรถก่อนเด้อค่ะเด้อ ท่ารถไฟอีกห้านาทีค่ะพี่น้องคะ ก่อนหน้านี้สาวจุ๋มจิ๋มลืมลงจากรถเมล์ค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เสียเวลาค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้กำลังสิออกจากสถานีรถไฟค่ะ ทางออกก็ไกลไกลค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้สาวจุ๋มกำลังขึ้นบันไดเลื่อนค่ะ ทางออกไกลแฮงค่ะ เดี๋ยวสาวจุ๋มจิ๋มขอตัดภาพไปทางออกเลยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ออกมาจากสถานีรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศด้านนอกอากาศดีค่ะ ร่มเย็นสบายดีค่ะ สาวจุ๋มจิ๋มกำลังย่างค่ะ ย่างไปของฝากของค่ะ ค่ะข้ามถนนค่ะ ด้านหลังจะเป็นโบสถ์ค่ะ เป็นโบสถ์ เป็นโบสถ์ค่ะ ค่ะค่ะ รอสัญญาณไฟค่ะ ค่อนข้างจะเสียเวลาค่ะ เพราะว่าสาวจุ๋มจิ๋มนั่งรถเมล์แล้วลืมลงค่ะ <laughs> ที่จริงมันต้องฮอดตั้งนานแล้วค่ะ ที่จริงต้องฮอดตั้งนานแล้ว แต่ว่าฮอดหม้องลงแล้วบ่ลงมันก็เลยเลยเถิดไปเลยค่ะ นี่ก็ฮอดจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าด้านในอาจจะถ่ายบ่ได้เนาะค่ะเนาะ สาวจุ๋มจิ๋มก็บ่ฮู้เพราะว่าบ่ได้ขออนุญาต เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกอ่าการติดตามด้วยค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย